สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สามกันข้อที่สามโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบช้อยมีดังนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอไข่ศาลรัฐธรรมนูญคอควายคณะกรรมการการเลือกตั้งงองูผู้ตรวจการแผ่นดินจอจานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อที่ไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองศาลรัฐธรรมนูญ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน หมวดที่สิบสององค์กรอิสระ มีทั้งหมด ห้าองค์กร ดังนี้นะครับ มาตราสองร้อยสิบห้าบัญญัติว่าองค์กรอิสระเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นให้มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ในมาตราสองร้อยยี่สิบสองบัญญัติว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกอบด้วยกรรมการจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำ ของวุฒิสภามาตรา สองร้อยยี่สิบแปด ผู้ตรวจการแผ่นดินมีจำนวนสามคน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามความแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา มาตราสองร้อยสามสิบสอง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวนเก้าคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา มาตราสองร้อยสามสิบแปด คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประกอบด้วยกรรมการจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหามาตราสองร้อยสี่สิบหก คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหา ซึ่งองค์กรอิสระมีจำนวนห้าองค์กร นั่นก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการป้องกันและการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั่นเองนะครับมีห้าองค์กรด้วยกัน ซึ่งข้อที่สาม จึงตอบศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับก็คือไม่ใช่องค์กรอิสระนะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ช่องทาง YouTube ก็คือชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือภาษาอังกฤษ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม นั่นเองนะครับในช่องทาง TikTok ท่านสามารถติดตามได้สามช่องทางนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อสามไว้เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ